โอ้ย
กูเดินม่วงอย่างเดียวยังชนะอ่ะคืออะไรนะเอ้า
กูเดินม่วงตีเลยอ่ะ
กูก็เล่นปกตินะเหมือนเหมือนเล่น airdrop
เอาง่ายคือกู
มันเดินมาคือตายเลย
ฟรี
ไม่รู้สึกตึงอะไรเลยอ่ะชิวๆอ่ะ
กูฟรีกูยังชนะ
แล้วแต่ชิวๆอ่ะ
ร้อยยี่สิบเอ็ด
ตื่นเต้นเต้นจังเลยอ่ะโอ้โหไม่ตื่นเต้นเท่ากับอยู่ดูไว้เลยเนี่ย
รออะไรอ่ะไอ้เชี่ย ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นก็อยู่ดูไว้อีก
ตีเดวันไม่ตื่นเต้นเท่านี้เลยเนี่ย
ขนาดขนาดขนาดอยู่อยู่กับดูไว้กูแบบว่ากูกูแม่งน่ากดดันสุดแล้วกูยังชิลเลยเหี้ยตอนอยู่ดูตอนนี้ก็กดดันชิบหายเหี้ยขนาดมีวอยจริงจริงจริงขนาดกูแค่พูดในวอทุกคนได้ยินแต่กูยังกดดันเลยเหี้ย
เฮ้ยเช็คเช็คของในสล็อตด้วยนะว่าใส่กันยังไง
ลูกอยากได้ยาวิ่งมากเลย
อยู่ดูไว้ตอนถือไมโครโฟนกูโคตรชิลไอ้เหี้ยตอนนี้กูเหี้ยโคตรเก่งอะ
มีเบ็ดตกปลาด้วยถือเวลากดผิดตกปลาเลย
เอาออกอ่ะ
ไอ้แม็กกำลังเข้าแล้วมันจะได้ไฟสอง
สวยสวยสวยไม่ได้แม็กพี่เติม point ให้ไปแล้วห้าร้อย
ป่าใจ
แม็กมาไม่ใช่คนดู
ลูกโคตรตึงไอ้เหี้ยลูกโคตร
คิวคิวคิวคนดูคนดู
อ๋อขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
พี่นกก็ร้องไห้คนไม่มีพอยพี่เติมให้ผมไม่ได้ว่าผมไม่มีพอย
ใครไม่มี point บอกนะ
ไม่มีครับพี่นุ้ง
เฮ้ย
เอาเอาจริงจังเอาจริงจังของ point ศูนย์ของ point ศูนย์
เป็นนัตตี้จำไง
เออพี่ก็อยากได้เหมือนกันนะน้อง
ทำไมก่อนเลย
เอทับบี้ชาจัดการให้หมดแล้ว
ยี่สิบเก้านะยี่สิบเก้า
เต็มตัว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 
อย่าบัฟนะอย่าบัฟนะคอไฟนะ
ไม่ไม่ก้าวไม่ก้าวไว้ใจดิไว้ใจดิไว้ใจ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 
ไม่ต้องพูดแล้วว่าเล่นเล่นเลยเล่นตามที่
เก้าไม่ก้าว
ไม่คิวจะให้พวกกูลงรถแล้วบอก
ได้ได้ได้สามสิบสามสิบเราวิ่งเข้าไปจอดลงทิ้งไว้ทันนิดนึงเดี๋ยวพวกผมเดี๋ยวสามสิบพวกผมจะขับไปเลย พี่ไอ้ตอนนี้ใครมีคนตั้งข้างมั่ง
มีพี่มี
พี่มีพี่มี
พี่พี่หนวดพี่หนวดพี่หนวดกับพี่ทันเดี๋ยวขับไปจอดหน้าไฟเพื่อนนะแล้วก็จอดจอดตรงหน้าไฟเพื่อนนะ
เรื่อง
จอดตรงกลางอ่ะไม่ไม่ไม่จอดไม่จอดแบบส่งเบ้ข้างนะจอดตรงกลางเลย
สามสิบแล้วพี่
ไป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 ขับมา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  ตามมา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 ล็อกรถด้วยดูรถด้วยดูรถด้วย ลงดิลงลงจอดเลยวิ่งเข้าดิวิ่งเข้าดิวิ่งเข้าดิจอดหน้าจอดหน้าจอดหน้าไฟจอดหน้าไฟลงเพื่อน
จุ่ม
ชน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 ลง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 
จุ่ม
ชน ชนไปอีกชนไปชนไปชนไป
อย่าวิ่งวน
ชนชนชน ชนชนไม่วนไม่วนเข้าตรงกลางอีกเข้าไปอีกเข้าไปอีกเข้าไปอีก แล้วจบเข้าไปอีกเพื่อนตายหลังไฟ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 ตรงรถตรงรถเห็นตรงรถไหมตรงรถสองคนตรงสองคน วิ่งมาวิ่งมาวิ่งออกมาเอาศพวิ่งออกมาพี่นวดพี่นวดพี่นวดต้องมองต้องมองมองหน่อยมองเพื่อนหน่อย
มองกูมองกูมอง
มองเพื่อนหน่อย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  ไหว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 ฟังกูไหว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  reset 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 ไม่ต้องตามไม่ต้องตาม พี่พิชาพี่พิชาเข้าไฟเลยเข้าไฟเลยไม่ต้องตามไม่ต้องตามอยู่แค่ตรงกลางในไฟอยู่แค่ตรงกลางในไฟอยู่แค่ตรงกลางมึงดันมาตรงรถเขาดันมาเล่นตรงรถเขาดีนะดันมาเล่นตรงรถเขาดันมาเล่นตรงรถเขามาตรงรถเขามาตรงรถเขามาตรงรถเขา หน่อยมึงพูดหน่อยกดเอ็นพูดกันหน่อยมาตรงรถเขาไปเล่นตรงรถเขาดันขึ้นไปดันขึ้นไปตรงรถเขาดันขึ้นไปตรงรถเขา เอาศพดันขึ้นเอาศพดันขึ้นมึงฆ่าแล้วศพดันขึ้นนะ
ช่วยเหนือช่วยเหนือ
มันไหวเปล่าวะมันไหวเปล่าวะ
รอกู้มารอกู้ฟังผมพี่วานมา พี่วานมาพี่วานมา พี่การเปลี่ยนเป็นมีดหน่อยมามาปีหน่อย ง่ายๆทีบสองคนทีบสองคนทีบสองคน เพื่อนตายด้านหน้าลุงเซ
มึงต้องไปเอาเพื่อนหน่อยมึงต้องไปเอาเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
หูยาดับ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 
ตาระวังหลัง
กลับหลังกลับหลังกลับหลังกลับ
ส้มหน่อยบนรถวนหาส้มหน่อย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  วนหาศพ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 รีวอลหน่อยวนหาศพบนรถวนหาศพ
ตรงสีแปดไอ้เขียวคนหนึ่งนะ
รีวอมึงรีวอมึงรีวอ
กลับไปกลับไปชุบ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 วนหาศพตอนนี้ไม่มีใครตายมึงฟังกูไม่มีใครตายมึงชุบในไฟไปชุบบ้านเราไปดูบ้านเราไป
รีวอลด้วยรีวอลด้วย
ตอนนี้เราอยู่แค่บ้านเราไม่มีศพแล้วไม่มีศพแล้วไม่มีศพแล้ว
ชนรถมาให้กูไล่ชนรถ
ไม่มีศพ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  ไหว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 เขาขึ้นรถนะเว้ย วิ่งออกมาวิ่งออกมามึงเอาศพวิ่งออกมาดิมึงเอาศพวิ่งออกมาดิ มันขึ้นรถเยอะมึงมึงเคลียร์ในไฟไปเคลียร์ในไฟไปมันขึ้นรถเยอะมันขึ้นรถเยอะ
เพื่อนหน่อย
เคลียร์ในไฟเคลียร์ในไฟไอ้รถรถพยายามไม่ลงไม่ลงนะอย่าลงอย่าลงมั่วนะ ค่อยๆลงนะขึ้นรถ เล่นไปเล่นไปเล่นไปเอาศพออกเอาศพออกพี่จุ่มพี่จุ่มเอาศพออกไปอีก
มึงกักได้มึงกัก
กางศพได้เอ้ยกางศพกางศพเล่นกางศพเล่นกางศพเล่นกางศพ เล่นกางศพเล่นกางศพเล่นกางศพนะเล่นกางศพนะ
ทางไหนทางไหนทางไหน
เขาตรงกลางมึงเห็นไหมระหว่างระหว่างรถอ่ะมึงเอาศพไปกลางระหว่างรถเอาศพไปกลางระหว่างรถ ไหวไหวไหวเชื่อกูไหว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  ชุบหน่อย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  ชุบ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 ไปชุบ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 ชุบชุบ
จี ที บี ม่วงฮัลโหลครับ
กลับมาเล่นคนเดียว
ชุบไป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 
เล่นคนเดียวกลับ
เข้าตรงกลางหน่อยเข้าตรงกลางหน่อยหม่งเพื่อนหน่อยหม่งเพื่อนหน่อยเพื่อนสองศพเพื่อนสองศพเพื่อนสองศพ
เพื่อนเข้าไปรีเพื่อน
ตรงกลาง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 หม่งตรงกลางหน่อยหม่งตรงกลางหน่อยเหรอ
ตายอีกดิเฮีย
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน
ไหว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 
มึงชุบมึงชุบมึงชุบเยอะชุบเยอะ
เฮ้ยกิวตายกิวตายกิวตายมันชน
รีวอล
พี่บายยื้อพี่บายยื้อพี่บายยื้อ
เพื่อนต้องเอาเพื่อน
ไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ตายตาย
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อยพี่จุ่มพี่จุ่มกันหน่อยพี่จุ่มพี่จุ่มกรรมการพี่จุ่ม
เร็วเล่นไป
พี่กล้วยพี่กล้วย
ไปเล่นไปมีเล่นไป
อุ้มศพเขาหน่อยดิอุ้มศพเขาหน่อย
ไม่เอาคนเลยเหรอ
ตาอ้าว
ตายไปชุบดิ
ตายได้ได้ชุบให้
ไม่มีดให้ ไอ้เหี้ยมึงมามึงมา
รีวอหน่อยไหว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 
มาดิมาดิพูดดิ
มึงไหวป่ะ
พูดดิพูดดิ
แก๊งมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ย
แก๊งมึงมีอะไร แก๊งมึงมีอะไร
ลงรถลงลงดิหม่งเพื่อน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 ดิหม่งดิหม่งให้หมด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 
ไหวปะไหวปะไหวไหวปะมึงไหวปะมึงไหวปะ
ชุบเพื่อนมึงชุบเพื่อนมึงชุบเพื่อนมึงชุบ
ไอรินพี่ชุบนะพี่ชุบพี่กล้วยนะไอรินกันไว้กันไว้พี่ชุบพี่กล้วย
ไหวปะไอ้กากยังเหลือนะยังเหลือนะเหลือนะ
เพื่อนมึงชุบเพื่อนมึงรีเพื่อนมึงรีเพื่อนมึงรีเพื่อนมามึงรีเพื่อนมา
กักหลังเยอะ
มันหมดแน่
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
กาจอก
มึงอะกระจอกไอ้ควายรีเพื่อนนี้มึงรีเพื่อนนี้มึงรีเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาวอเดี๋ยวเขาวอ
หม่งปะจุดกลางจุด
โง่
เอาเพื่อนหน่อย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 
มองเกียวเกียวมอง
เพื่อนเอาเพื่อน
ชุบเลยนะ
ต้องหม่งนะมึงต้องหม่งนะ
ศพหน่อยดิ
มึงต้องหม่งเพื่อนนี้มึงเอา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 เพื่อนมึงเอาเพื่อนมึงเอาเพื่อนมึงฟังกูมึงเอา
โดนได้ไงอ่ะ
เขาอยู่บนรถนะ
ไอ้บัฟฟาโลขาวบัฟฟาโลถือศพไปก่อนมาถือศพกลับมาถือศพออกไฟมาเดินออกไฟ
โดนเวได้ไงอ่ะ
ตรงนั้นเยอะเกินถือศพออกมาหน่อยถือศพมาหน่อย
ถือศพออกมาถือศพออกมา
ไม่ต้องเล่นเยอะเขาเหลือน้อยใจเย็น
ใครไม่มีศพ
ไหวไหวไหวแล้วไหวแล้ว
ใครไม่มีศพไปเล่นใครไม่มีศพไปเล่น
คือแล้วโคตรกาก
ใครไม่มีศพไปเล่น
สัตว์โง่เหี้ยอะไรสัตว์กากไอเด็กเหี้ยโง่เหี้ยอะไรมึงจะหมดแล้ว
ใครฆ่าได้แล้วถือศพไว้ดิ
ถือศพมาถือศพมา
ไอ้เหี้ยทุเรศแก๊งพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ยหัวแก๊งทำมาดีลูกแก๊งทำเสียไอ้เหี้ย
ไม่ไหวได้ไหวกันเนาะ
ได้แค่นี้เหรอไอ้
ปล่อยศพฟังกูอย่าปล่อยศพอย่าปล่อยศพถือไว้ถือไว้ถือบนรถได้ถือบนรถได้ใครใครไม่มีศพกลับมาถือหน่อยหลังบ้านขอสี่คนหลังบ้านขอสี่คน
หลังบ้านมันน่ะ
หลังบ้านมันขอสี่คนมึงจะชนคนทำเหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยอะไรอยากตาบอดหรือไงควาย
ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้โคตรกาก
กลับไปเติมหน้าโกดังเลยดิพี่
เฮ้ยกลับไปเติมหน้าโกดังดิกลับไปเติมหน้าโกดัง
ลุมเยอะเกินเฮ้ยมึงไม่ถือศพกันละพี่ถือศพหน่อยพี่ใจเย็นๆนะใจเย็นถือศพกันถือศพกันฟังผมถือศพเดินออกมา
ใครไม่มีถือไม่มีศพถือศพได้ไหม
ถือศพเดินออกมาบ้านเราถือศพเดินออกถือศพมากลับมา เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือศพเดินออกมาบ้านเราถือศพเดินออกมาบ้านเรา ที่เหลือมาเล่นที่เหลือมาเล่น ถือศพน้อยไปถืออีกหน่อยถืออีกหน่อย ปล่อยอย่าปล่อยอย่าปล่อย เดินออกมาเดินออกมาซีเดินออกมาเดินออกมาไม่ต้องไปเล่นกับมันเดินออกมา มาปล่อยปล่อยมันวิ่งปล่อยมันวิ่ง ไม่มีศพมาเล่นช่วยเพื่อนหน่อย กลุ่มใหญ่ไอซีดึงไม้กลุ่มใหญ่ซี
ถือศพถือศพคนนึงสวยสวยสวย
เอามาทางขวาเลยมันเหลือคนเดียวแล้วเอามาทางขวาเลย
ถือศพให้หน่อย ถือศพให้หน่อยพี่กล้วยถือศพให้หน่อย
ถือศพไว้ถือศพไว้
ตาย
ตายพี่โง่พี่กระจอก
แพ้แล้วผ่านแพ้แล้ว แพ้แล้วผ่านแพ้แล้วผ่าน แพ้แล้วผ่านแพ้แล้วผ่าน
ดี เอาเลยมาไม่ดีใครจัดไม่ดี
เอาศพเขามากองรวมกันเอาศพเขา
ไอ้ยักษ์อะแพ้แล้วผ่านยักษ์อะ
ไอ้แพ้ยังไงแพ้มันเดิมไอ้เหี้ยแพ้แล้ว
อยู่เงียบๆอ่ะอยู่เงียบๆอ่ะ อยู่เงียบๆอ่ะดี
ยังไม่สะบัดไหลอะไรเลยนะเนี่ย
โอ้ย
กูเดินเมืองอย่างเดียวยังชนะเหรอคืออะไรนะเอ้า
กูเดิน
น้อง
ตีเลยอ่ะ
ก็เล่นปกตินะเหมือนเหมือนเล่น airdrop
เอาง่ายคือกู
มันเดินมากูตายเลยกูฟรีไม่รู้สึกตึงอะไรเลยอ่ะชิวๆอ่ะ
กูฟรีกูยังชนะเลย
ชิวๆอ่ะ
พวกมึงไม่ได้แพ้กูที่แผนไอ้น้องเข้าใจปะไอ้กาก
เหมือนเหมือน
มึงอยู่เงียบๆอ่ะดีแล้วไม่ไม่น่ามีปากมีเสียงเลยมึงเนี่ย
ไม่คือเอาง่ายๆมึงไม่ได้แพ้กูที่แผนเว้ยมึงแพ้มึงแพ้กูที่ฝีมือเข้าใจปะไอ้น้อง
ถูกถูก
ไอ้ฝีมือไม่ถึงไอ้ฝีมือมันไม่ถึงไงเข้าใจปะ
แผนเหี้ยแล้ว
ฝีมือมันไม่ถึง
เพื่อนเนี่ยโอ้ไอ้เหี้ยโคตรกากเลยว่ะแผนเหี้ยอะไรเนี่ย
กันน้อง
กูยังไม่มีแผนเหี้ยอะไรให้กูเลย
ไอ้กะโหลก
ไม่ดีไม่ดี
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อีกไฟอีกไฟ
พอแล้วพอแล้ว
โดนจับ
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
บัดจ้าบัดจ้า
อยากแพ้ว่ะไอ้เหี้ย
มึงไม่ไหวกระจอก